ใช่ไหมคะพอเห็นข้อความ
เหตุการณ์
คือต้องบอกก่อนว่า อินสตาแกรมคุณพ่อเนี่ยไอกับคุณพ่อถือ
เป็นแอดมิน
เวลาเออไอกับคุณพ่อเป็นคนถือถ้าเกิดสมมติเวลาใครส่งอะไรมาเนี่ยไม่เขาก็เราที่ได้เห็นก่อนแต่ดันเป็นเราที่ได้เห็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือครั้งแรกที่เขาพิมพ์มาเนี่ยเขาพิมพ์มาแบบว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นคำนั้นเออเราก็เลยถามกลับไปอีกรอบว่าอะไรครับ
อ๋อคือไอตอบเอง
เออ ใช่ไอตอบเองว่าอะไรครับแล้วเขาก็พิมพ์กลับมาเป็นแบบมันเป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพูดตอนนั้นโกรธมากแล้วขึ้นมากแล้วแบบ ตอนแรกก็จะเขียนแบบโดยโดยที่แบบอารมณ์ตัวเองอะเนอะก็จะเขียนแรงกว่านี้แต่แบบยังดีนะที่มีสามีกดไว้ <laughs> กดแบบใจเย็นๆนะใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆคำพูดแรกที่เราจะเขียนเขียนว่าอะไรที่สามีเป็น
ก็เป็นคำที่พูดคำพูดที่พ่อชอบพูดอะค่ะ
อ่า
ว่า
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
จุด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 ด้วยเอง
ไอ้จุดๆเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราเราโมโหจริงๆคือสมมติถ้าเกิดคนอื่นคิดแทนเราถ้าเกิดโดนกับครอบครัวตัวเองเราก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
พอเราโพสต์ลงไปอะไรลงไปจากที่เราเห็นว่าแบบมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยมาขึ้นแทนเรา เราไม่กลับกลายเป็นเบาลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วพ่อรู้ตอนไหนเราไปเล่าให้เขาฟังหรือว่าเขาเห็นเอง
คือวันนั้นนะคุณพ่อทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังยังไม่ได้บอกคุณพ่อเราก็รอให้เขาทำงานเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยบอกเขาจังหวะที่เราโทรบอกเขาอะรถเขามีโทรทัศน์
อ๋อ
ข่าวเขาก็ขึ้นมาพอดี
อ๋อ
<laughs> ข่าวเขาก็ขึ้นมาพอดีแล้วเขาก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็กลัวว่าหนึ่งเลยพ่อเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบถ้าได้รับรู้อะไรข้อความอะไรที่แบบเขาไม่ได้อยากได้ยินอ่ะมีสองอย่างที่เดาใจยากก็คือโอเคกับ
เออ
ซึมไปเลย เขาจะเป็นคนเซนซิทีฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคดีที่แบบเขามองเป็นเรื่องตลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัวเราเองก็แบบเออก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆเคยมีข้อความแบบนี้มา
ส่งมาบ้างไหมบ่อยไหม
ของคุณพ่อข้อความด่าคุณพ่อคนนี้คือคนแรกเลยนะ
โอ้
นอกนั้นก็จะเป็นแบบ จิปาถะของเงินอะไรอย่างงี้อะไรอย่าง
เออ
เออเอ้าแล้ว
เงี้ย
เออ
นี่เจอเป็นเคสแรกพ่อไม่ขึ้นเหรอคะ
เขาไอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าทำไมเขาถึงไม่ขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างทั้งน้องทั้งคุณแม่แม้กระทั่งน้าบอลน้าบอลขึ้นมากคือทุกคนขึ้นมากเพราะแบบ คำนี้มันไม่ใช่มันไม่ควรที่จะมาพูดเล่นๆในเวลานี้อ่ะเข้าใจไหมมันไม่ควรมากๆเลยถ้าเกิดคุณแบบสติดีหรือว่ามีความคิดที่ดีเขาก็คงไม่ทำกันเราก็เลยคิดว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความคิดที่แบบ
จะ
เขามีตัวตนไหมเรากดเข้าไปดูไหม
จะหาตัวไหมคะว่าแบบเขาเป็นใคร
แต่ตอนที่ไอ้มองนี่ก็คือเขาเนี่ย เราเราแคปหน้าจอเขาไว้ในหน้าจอเขาอ่ะมันมีชื่อและนามสกุลจริงเขาเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเข้าไปหาดูอะไรเงี้ยพอเข้าไปหาดูก็แบบ เราไม่รู้ว่าหน้าจริงหรือหน้าปลอมแต่เราก็แบบโอ๊ยอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าไม่คิดจะมีเรื่องมีราวฟ้องร้องอะไรใช่ไหมคะ
ไม่อืมถามพ่อแล้วคุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรช่างมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็จะได้รู้ไว้ก็จะได้ระวังตัวเองไว้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีอีกสองสามสี่ห้าก็ไม่แน่
ถึง
อย่างเงี้ย
ถึงพ่อจะไม่ฟ้อง
แล้วเรา
แต่ไอไอได้แบบ
ตัวเราเออตัวเราอ่ะเออ
ตัวเราคงจะ
ตัวไอได้แบบโอ้โหพี่เชื่อไหม
ค่ะไอ้ส่วน